อุ้ยเกือบตายกดลบ อุ้ย อุ้ยสองนัด <laughs> ยิงหัวตายป่ะวะ อุ้ยยิงหัวน็อกเลยเนี่ย ก็อยู่ไหนวะเอ้าเพื่อนตายหาไปแล้วทุกคน เย้เคปืนเพื่อนอย่างนิ่งเลยปืนไรเนี่ย เอาดี ทุกคนครับผมไปเจอเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์นั้นทำให้เพื่อนของผมได้ตายลงไปบังเอิญจังหวะนั้นผมไม่มีปืนใช้ผมได้ทำการหยิบปืนเพื่อนมาใช้ครับไอ้กระบอกสีเขียวๆนี่ครับครั้งแรกที่ผมได้ยิงปืนกระบอกนั้นของเพื่อนนะฮะผมตกใจมากเลยเว้ยทุกคนปืนกระบอกนั้นมันไม่มีความดีดมันไม่มี recoil เลยเว้ยผมเลยสงสัยครับคนดูครับรู้หรือเปล่าครับว่าปืนกระบอกนี้มันชื่อว่าปืนอะไรแล้วถ้าเกมเปิดมันจะเอามาขายไหมผมอยากได้มากๆเลยครับจากประสบการณ์ที่ผมเล่น PUBG มา6 ปีแล้วมาเล่นเกมนี้ซึ่งผมหาปืนที่มันดีดน้อยๆไม่เจอเลยครับผมมาเจอปืนกระบอกนี้คือแบบมันยิงเหมือนยิง M4 ในเกม PUBG เลยครับไม่มีความดีดแม้แต่น้อยครับทำให้ผมตกใจมากถ้าใครรู้นะครับว่าปืนกระบอกนี้มันชื่อว่าอะไรช่วยคอมเมนต์บอกใต้คลิปหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมเกมกันได้เลยทุกคน ไป Clever Pay บริการรับเติมเงินเกม PUBG และเกมอื่นๆสำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปใช้บริการได้ที่แฟนเพจ Clever Pay หรือสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ cleverpaygame.com เติมถูกเติมไวได้ตลอดเวลาใช้แค่เลข ID ของตัวละครเท่านั้นโปรโมชั่นเพียบและมีแพ็คต่างๆมากมายสุดคุ้มให้เราได้เลือกเติมมีบริการหลากหลายเกมไปให้คุ้มไปให้ฉลาดต้อง Clever Pay สำหรับใครที่สนใจใช้บริการสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลย มาแล้วยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านก็สู่ Call of Duty Warzone ครับ เฮ้ยรอบนี้เหมือนจะครบ4หรือเปล่ารอบนี้ น่าจะครบ4นะ โอ้มีแต่ชุดเท่ๆ ครบ4เลยรอบนี้ Battle Royale หาเพื่อนลงแถวนี้ ไป โดด เพื่อนไม่มาเหรออุตส่าห์มาร์คให้ มาเปล่าเพื่อนมาเร็ว มาร์คเหลืองนี่ นี่มันซากเครื่องบินตกอุ้ยมีกล่องอยู่ในนี้ด้วยใช่ไหม ใช่ แถวนี้กล่องเยอะ มาถึงก็สไนมาก่อนเลยละกันหนึ่งกระบอก ขอปืนธรรมดาก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งมาได้ไหมสไนเนี่ย กระสุนไปไหนหมดวะ กล่องไม่มีตรงนี้ วิ่งหากล่องเลยครับ กระสุน เฮ้ยคนเหรอ ชิบหายแล้วทุกคน กระสุน30นัดเราจะยิงคนตายไหมเนี่ย โอ้ย เกือบละ โอ้ย เอ้ย อุ้ย ไฟลุกเลย สไนอะไรวะเนี่ย ยิงไฟลุกเลย อุ้ย มันเก็บได้ M4 แต่งเต็มเลยเหรอ มันลงมา ว่า สไนเราทำไมแบบ เมื่อกี้เห็นไหมครับ ทุกคน ยิงไฟลุกครับ เท่จัด อุ๊ย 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 เพื่อนน็อก เพื่อนโดนซ้ำเลย อันนี้มันคืออะไรวะทุกคน อุ้ย อุ้ย เกือบตาย อุ้ย เกือบตายเลย แล้วเกาะเองไม่มีเหรอ แล้วเราก็จะเล่น RPK แต่งเต็มมาดี แต่ปืนนี้ถือแล้ววิ่งช้าเลย เพื่อนยิงใครอ่ะ มาช่วยแล้วเพื่อน ทีมบราโว เรามาช่วยนายแล้ว ยิงใครไม่รู้นะครับ <laughs> อันนี้แลนด์ไมน์ วางไว้ เราก็วิ่งเปิดกล่องไปเรื่อยเลย ต้องมีจุดมุ่งหมาย อู้กล่องแดง สไนวะ คนแต่งเต็มก็บอกเนี่ย บอกเลยว่าถ้าโดนนะ เจ็บ มันกระโดดล่ม อุ้ย อุ้ย สองนัด <laughs> ไม่ตายเหรอวะ สองนัด มาดูสิ น่าจะจุกๆเลยอะ น่าจะค้างเหลืองอะครับ นี่ไง นี่ไง เจอละ โอ้ ไม่ตายด้วย ยิงหัวตายป่ะวะ อุ้ย ยิงหัวน็อกเลยเนี่ย ต้องยิงหัวเนี่ย โดนตัวหนึ่งนัด โอ้โห เพื่อนตายหมดแล้วเหรอ จะมาลาดของเราอ่ะตัวเนี้ย ต้องสไลด์หน่อย เอาของมา ไปหาเพื่อนดีกว่า อยู่คนเดียวไม่ได้เลย อันตรายมาก กระสุน โอ้เพื่อนล้มอีกแล้ว รอแป๊บเพื่อนกำลังวิ่ง เฮ้ย มีคนอยู่ อุ้ย เยอะเลย โอ้โห เยอะเกิน 3 ตัว เฮ้อ ไม่น็อกสักตัวเลย 3 ตัวครับ ไม่รู้เลยจะยิงตัวไหน โอเค เหลือโอกาสสุดท้าย ไม่ได้เล่นเลย RPK เราตกไปแล้วทุกคน เสียดายจัด โอ้โห ตาย กระสุนหมด เพื่อนจะชุบเราปะ เพื่อนมีตังค์ 28,000 ครับ ชุบได้นะ โอ้ปืนเพื่อนโคตรเท่ อุ้ย ติ้งหน่อง ติ้งหน่อง ติ้งหน่องเลยอะ ปืนเพื่อนเท่จัด อุ้ย ปืนทอง เหลือไว้ให้กระบอกหนึ่งเพื่อน เดี๋ยวลงมาเก็บ เฮ้ย เพื่อนมาชุบแล้ว โอเค ขอบใจมากเพื่อน เราจะไม่ลืมบุญคุณนายเลย เปลี่ยนใจละ ไปเอาปืนกับเพื่อนดีกว่า โอ้ย มีคนร่อนล่มลงมาด้วยครับ ข้างๆ พี่ขอปืนหน่อยที่เพื่อน แล้วเงียเฮ้ย RBK สีทองอย่างนั้นเหรอ นี่ปืนอะไรอ่ะ กระสุนไม่มีอ่ะ ตังเราไม่มีเลย โอ้โห คน นี่แหละ สีทอง อลามแท้แลตะลึง ดู โหเท่จัด โอ้โห กระบอกใหญ่เบิ้ม เท่เกิน ใช้กระบอกนี้แล้วเหรอ อยู่บนเนี้ย อยู่บนเนี้ย ไม่ใช่อ่ะ เฮ้ย อยู่ในบ้านนี้นี่หว่าทุกคน อยู่ในนี้ นี่ไงเต็มเลย เว้ย กระโดดมายิงเราเฉยเลย เพื่อนมันมา ช่วยด้วย ออกมาเลย หากระสุนก่อน อย่าเพิ่งออกมานะ เฮ้ย โอ้โหกี่ตัววะน่ะ3ตัวครับ โอ้เราโดนตัวนี้ยิงตาย โอ้โน เพื่อนมีเงินซื้อเกิดเราอยู่นะ เอ้าร้านขายของนี่มันอยู่ข้างในตึกได้ด้วยเหรอ เท่จัง โอ้ยขอบคุณมาก แต่ปืนเราหล่นไปแล้วดิเพื่อน แย่เลยวะ แย่เลย เพื่อนยิงกับใครอยู่ไม่รู้ มา เฮ้ยกระโดด อุ้ย โหอุ้ยแม่งยิงทะลุว่ะ คนอุ้ย อุ้ยน้ำมืดเลย ยิงทะลุด้วยว่ะ นี่อยู่บนนี้ ไม่โดนหัวเหรอ อือเฮืออือเฮืออือเฮือ บุมบัมบุมบัม เอื้อ เฮ้ยมันเล็งค้างเลยว่ะ โดนนัดเดียวเราแตกแน่ ลงมาแล้วเหรอ น่าจะลงมาแล้วครับ โอ้ ยาสไนแบบขึ้นสโคปช้ามากเลย อุ้ยน็อกว่ะ ในเราน็อกได้ว่ะ เอ้าคือแฟดเลยเนี่ยไอเราก็คิดว่ามันคือสโมกมาตั้งนาน เพื่อนบังเหรอ เพื่อนอยู่ไหนวะเอ้าเพื่อนตายหาไปแล้วทุกคน เอ้าไม่มีกระสุนเหรอ เย้เคปืนเพื่อนอย่างนิ่งเลยปืนไรเนี่ย ปืนเพื่อนโคตรนิ่งเลยแต่กระสุนเรามีน้อยมากเลย กระสุนมีน้อยจัดๆ เพื่อนตายไปแล้วครับ ว้าวุ่นเลย ไอ้นั่นยังอยู่นะเนี่ย เฝ้าตึกอยู่ข้างบนเลยวะ เฮ้ยโดดลงไปละ เฮ้ยมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ อยู่ข้างในนี่ปะ ไหนอะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยสโมกด้วย เอาดี อุ้ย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  เอาดีตายสองโอ้โหทุกคนชนะเพราะปืนเพื่อนปืนเพื่อนแบบนิ่งมาก โอ้โห สุดจัดขอบคุณมากเลยเพื่อนที่นายเอาปืนให้เรานะ ถึงแม้ว่าจะให้แบบไม่ได้ตั้งใจก็ตาม <laughs> เย้ชนะแล้วโอ้โหเกมนี้ ล้มลุกคลุกคลานมากโคตรตื่นเต้นเลยทุกคน โอ้ยดู นี่ โฉมหน้าผู้ชนะสองคน ไปวะ ปืนเพื่อนโกงจริงทุกคนไม่ดีดเลยครับ